เพิ่นจะบ่เป็นโรคพี่น้องนี่เบิ่งอูดพูดพูดพูดมันก็บ่เหลือแล้วมือบ่าวน้องครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นกินเนาะอีเพิ่งที่ละโตกบนี่เหลืองเลยเด้พี่น้องตอนซ่อนพุ่นครับ บายเบิ่งกันได้เลย เอ้าเอ้าบ่เหลือแล้วพี่น้องเอาน้องเฮ็ดเป็นตัวอย่างพุ่นเบิ่งติละพี่น้องโอ้ยเบิ่งครับเบิ่งตอนซ่อนเนาะครับเนาะอยู่กับธรรมชาติเลยพี่น้องเบิ่งโตกบโตกบงามเด้ครับเหลืองแบบ ว่ามันกบหน้าเลยเหรอพี่น้อง เลียนแบบเป็นบ่อธรรมชาติข้างล่างน่ะก็จะมีป่าเด้พี่น้อง ก็ดีครับผมเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะข้อดีก็คือ น้ำนี่เพิ่นก็จะไหลถ่ายเทได้พี่น้องตรงนี้จะบ่เน่าบ่เสียเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพื่อเพิ่นจะบ่เป็นโรคพี่น้อง นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบครับผมเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดกบสองบ่อเนาะพี่น้องเพราะว่านี่บ่าวน้องกำลังเฮ็ด เพิ่มมาอีกครับผมบ่อนึงเฮาจะเตรียมไว้เวลาเฮาจะเอากบมาลงเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จังสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เพราะว่าจะไปตักปลาเข็งอยู่ในกระชังตัวนั้นเอามาใส่ครับเฮาจะเลี้ยงปลาลงน้ำเนาะ ในร่องน้ำจังซี่พักพายบ่าวน้องก็จะขยายไปอีกครับผม เบิ่งเลย ถึงเฮาเฮ็ด บ่อกบบ่ใหญ่พี่น้อง ขนาดนี้ก็ โอเคเลย สิพอดีกับกบเฮาเนาะกบของบ่าวน้องนี่ก็อยู่ประมาณ นี่ ประมาณห้าสิบหกสิบตัวพี่น้อง อืมเพราะว่าสีเฮ็ด แบบบ่อเป็นบ่อธรรมชาติพี่น้องเพิ่นก็อยู่ตามข้างบนเนาะนี่ครับเราก็จะมาให้อาหารเพิ่นจะมีทั้งปลานำเด้พี่น้อง เลย บ่าวน้องจะให้ทั้งปลาทั้งกบ นี่เบิ่งเพิ่นจะกระโดดขึ้นมาใส่มือเฮานั่นพี่น้องเบิ่ง ตะอ่อนซ้อนครับผม นี่ก็คือเฮาจะได้ซ้ำได้เล่นน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะกบเฮาก็จะมี หลายอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าเฮาแนมซ้ำหนึ่งน่ะจะเป็นสีธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวน้องก็เลียนแบบธรรมชาติครับผมก็คือเฮาจะเฮ็ด ดำนาใส่แต่ว่าเพิ่นก็อันนี้ลงเบิดผักกะแยงลองเบิ่งครับพี่น้องผักกะจองก็เอามาดำเบิ่งแล้วก็ บ่เหลือครับเพิ่นกิน ผักนี่ก็คือ เพิ่นก็โอ้โดดแล้วพี่น้องโดดแซวๆขึ้นมาโอ้เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง ก็ได้ออกกำลังกายนำเด้พี่น้อง เพราะว่าจะมีอาหาร ลดต้นทุนให้นำเนาะครับเนาะบ่าวน้องก็จะมีอาหารลดต้นทุนให้กบมากินนำแน่นี่เพิ่นกำลังจะมาครับกำลังจะมาแซวๆนี่อาหารลดต้นทุนพี่น้องจะเป็นก้อนแนวนี้แห้งแล้วนี่ครับ จะเป็นก้อนออก ใสๆนี่ของบ่าวน้องก็จะมีเขาจะตากแห้งก็คือข้อดีของอาหารลดต้นทุนนี่ก็ ซอยพี่น้องได้หลายครับผมเทิงกบเทิงปลาเนาะเฮาก็เฮ็ดแบบเดียวกันเฮ็ดแบบเดียวกันกับปลาเพียงแต่เฮาจะมาขยี้ออกจักหน่อยนี่ก็คือ สีซ้ำนี่จะพอดีแล้วครับเพราะว่าบ่าวน้องก็ตากอยู่ประมาณสอง สองสามแดดละพี่น้องนี่เนาะบ่าวนองก็ส่งให้เพิ่นนำครับผมนี่เพิ่นก็เข้ามาซื้อเอานำบ่าวนองนำแน่เนาะจึงว่าอาหารก้อนบ่าวนองแห้งบ่ค่อยทันครับผม ก็คือเราจะเฮ็ดอาหาร ลดต้นทุนให้ทั้งกบทั้งปลากินพี่น้อง เบิ่งครับเพิ่นก็กินดี ก็คือ ถ้าเราบ่ให้อาหาร อาหารไอ้ไอ้พวกปลานี่เลยก็ได้พี่น้องเราก็สามารถ นี่เบิ่งเลยครับ เราก็เอาเป็นอาหารลดต้นทุนนี่แทนได้เลยแทนกันได้เลยเนาะครับเนาะ เบิ่งบ่าวน้องเฮ็ดเป็นตัวอย่างพู้นเบิ่งติล่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งครับเบิ่งตะอ่อนซ้อนเนาะครับเนาะ นี่เบิ่ง เพิ่นก็ได้เล่นแบบอยู่กับธรรมชาติเลยพี่น้องเบิ่งโตกบโตกบงามเด้ครับเหลืองแบบ ว่ามันกบนาเลยล่ะพี่น้องนี่เพิ่นก็ได้อยู่ตามแบบเฮาให้เพิ่นอยู่กับทุ่งนาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลียนแบบเป็นบ่อธรรมชาติข้างล่างนั่นก็จะมีปลาเด้พี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งปลาดุกบ่าวน้องก็เอามาลงนี่ครับข้างล่างนี่ก็จะมี แบบเพิ่นก็จะได้กินสองต่อนะครับเนาะเฮาจะเลี้ยงทั้งปลาทั้งกบใส่ พูดครับเบิ่งพี่น้อง ก็ดีครับผมเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะข้อดีก็คือ น้ำนี่เพิ่นก็จะไหลถ่ายเทได้พี่น้องบ่าวน้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะน้ำเฮาจะถ่ายเททิ้งได้ง่าย เพราะว่าบ่าวน้องก็เลี้ยงมาหลายแบบแต่ก่อนก็จะไปอยู่กระชังข้างบนพี่น้องบ่าวน้องย้ายลงมาข้างล่างเนาะเพราะว่าตัวนี้จะดูแลง่ายกว่ากัน ก็คือเฮาจะบ่ได้ เปลี่ยนน้ำดูครับพี่น้องตัวนี้คือสิบ่ได้เปลี่ยนน้ำเลย เพราะว่าเป็นหยังคือจะบ่ได้เปลี่ยนน้ำเลยเนาะเพราะว่า น้ำในคลอง ร่องน้ำของบ่าวน้องนี่ก็คือเพิ่นจะไหลมาจากในบ่อปลาเฮาเนาะนี่ก็ไหลผ่านมานี่ครับ ตรงนี้บ่าวน้องก็จะเฮ็ดให้เพิ่นไหลออกลงไปให้นาเลยครับ น้ำตรงนี้จะบ่เน่าบ่เสียเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาก็จะเอาตั้งแต่พวก อี เอ็ม มาปรับน้ำให้เพิ่นครับผมปรับสภาพน้ำให้เพิ่นนำเนาะ เพื่อเพิ่นจะบ่เป็นโรคพี่น้องนี่เบิ่งอูดพูดพูดพูดมันก็บ่เหลือแล้วมือบ่าวน้องครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นกินเนาะ ครับเบิ่งเลยก็อืม เพิ่นขึ้นมากินดีเพิ่งที่ละโตกบนี่เหลืองเลยเด้พี่น้องตอนซ้อนพุ่นครับ บายเบิ่งกันได้เลย พูดเล่นนำกันพูนโอ้ยตอนซ้อนพี่น้อง นี่ครับหาพี่น้องอยากเฮ็ดก็คือของบ่าวน้องนี่บ่ยากครับเฮาก็จะเฮ็ดถึงอาหารก้อนลดต้นทุนให้กบและก็ให้ปลาเนาะกินนำกันได้เบิดเลยครับ เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดแบบเดียวกันหาพี่น้องสนใจก็เข้าไปเบิ่งคลิปของบ่าวน้องได้เนาะเพราะว่าบ่าวน้องก็เทิงเฮ็ดคลิปใหม่คลิปเก่าให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องสนใจก็เข้าไปเบิ่ง เพราะว่านี่ก็คือซอยเฮาได้หลายครับถึงเฮาบ่มีอาหารตามในท้องตลาดนี่ก็คือจะกินอาหารก้อนนี่เลย ถ้าเฮาเฮาก็จะเลี้ยงให้เพิ่นตอนประมาณเดือนกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะให้ปลากินนะก็เฮาก็มาเปลี่ยนเป็นอาหารก้อนเฮาก็โยนลงไปโยนลงไปเลยพี่น้องโยนลงไปในหนองน้ำเนาะ ตรงนี้กับบ่าวน้องก็เอามาเฮ็ดลดต้นทุนให้กบก่อนครับ วางให้เป็นก้อนกินคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นเป็นก้อนนั้นเพิ่นจะกินยากครับจะบ่คือปลาเนาะปลาจะตอดกิน กบนี่ถ้าวางเป็นก้อน เพิ่นจะบ่หัวซ่าเลยเด้พี่น้องถ้าเฮาเอาวางปึ๊บลงไปเป็นก้อนนี่เพิ่นสิบ่กินเลย ถ้าเฮาอยากให้เพิ่นกินก็คือบีบีออกจังซี่พี่น้องเอามาไว้ข้างจังซี่นี่นี่ก็คือจะกินเลย เพราะว่าซ้ำอาหารเฮาแบบ เลียนแบบกับพวกปลาพวกนี้นะครับปลาสิเต้นอิหยังนี่เนาะนี่เพิ่นก็จะขึ้นมากินถ้าตีงแล้วเพิ่นก็จะขึ้นมากินเลย ข้างล่างลงไปกับกินนะพี่น้องเบิ่งทีละครับ พูด พูด น้ำบ่เลิกได้พี่น้องประมาณ สิบ สิบเซนนี่แหละพี่น้องความเลิกเนาะบ่าวน้องก็เฮ็ดอยู่ประมาณนี้มันจะเป็นร่องคลองเก่า นี่ครับกระชังนี่ก็อยู่ประมาณ เพราะว่าจะเอาเป็นกระชังเก่าเนาะ เฮาก็ดึงพื้นเพิ่นออกพี่น้องเพิ่นขาดก็คือเป็นกระชังกระชังลอยจังซี่แหละพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องก็บอกให้พี่น้องฟังหลายคลิปเนาะ นี่ครับเป็นกระชังแบบนี้เฮาก็สามารถเอามาเฮ็ด ได้คือกันพี่น้อง เฮาก็จะเอามาสามารถมาเฮ็ดได้ มาเฮ็ดเป็นกระชังให้กบเฮาอยู่เนาะพี่น้องเฮาก็ดึง มันจะมีห้อยตออยู่เด้อพี่น้องเฮาฉีกออกเลยฉีกแล้วเพิ่นก็สิแล่นแล่นอ้อมข้างเฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดได้เพราะว่าเพิ่นก็สูงอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรอยู่พี่น้องความสูงเพิ่นนี่เนาะครับเนาะ นี่มึงเลยบ่าวน้องก็เฮ็ดใส่ใต้ห่มไม้ นี่แหละครับผมก็เฮ็ดไว้ใต้ห่มไม้ ความกว้างของกระชังตัวนี้กับ ความกว้างนี้อยู่ประมาณสองเมตรอยู่พี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องเฮ็ดฟังทางนี้เจยมาให้เป็นแบบเอาเอาต้นกล้วยไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดเป็นแบบธรรมชาติปกติก็ทางนี้ก็สิสองเมตร ก็สิเป็นสองคูณสามพี่น้องกระชังตัวนี้เนาะ ประมาณนี้ครับสองคูณสามเพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ด ถ้าเฮาจีกออกแล้วอยากได้ยาวเลยก็ได้สิเป็นประมาณ เมตรหนึ่งก็ได้พี่น้องนี่เอาฟังนี่เมตรหนึ่งแล้วก็เอาความยาวไปก็สามเมตรห้าสิบจังสิได้ครับเพราะว่าเพราะว่ากระชังเฮาก็เฮ็ดได้ มันก็แล้วแต่พื้นที่เฮาเนาะถ้าพื้นที่เฮา กว้างจังซี่เฮาก็เอาไปทั้งปุ่น เอามณฑลเลยก็ได้พี่น้องประมาณสามเมตรสามเมตรซ้ำกันได้เบิดเลยเพราะว่าถ้าเฮาออกมาแล้วเฮาเฮาสามารถเฮ็ดได้หลาย เนาะครับเนาะตามพื้นที่เฮาล่ะพี่น้อง ถ้าเป็นคลองน้อยๆจังซี่ก็ความยาวได้เลยได้ ประมาณสามเมตรห้าสิบพุ่นครับเกียบสุดเนาะ บ่าวน้องก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับข้อดีของกระชังบก กระชังบกนี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเลยก็ซ้ำเลียนแบบธรรมชาติเลยบ่าวน้องก็ถมถมดินกบให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเฮาก็จะเฮ็ดใบแบบนี้ บ่มีกินเลยเด้พี่น้องนี่ เพราะว่าบ่าวน้องก็ลองเฮ็ดกระชังมาหลายแบบแล้วเทิงเลี้ยงกระชังบกนั่นกระชังบกพังปะยางก็ดีคือกันครับพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นเฮาจะได้เปลี่ยนน้ำ แป๊บเดียวเฮาก็จะได้เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำดูเนาะ เพราะว่าถ้าตัวนี้บ่ได้หัวซาเลยพี่น้องกับน้ำก็คือเพิ่นจะไหลออกไปเลย นี่ครับข้อดีของ ก็ แม่นให้แต่แต่อาหารนี่พี่น้องนี่ก็คือให้แต่เพิ่นกินอาหารจังซี่นี่เบิ่งเลย เอ้าเอ้าบ่เหลือแล้วพี่น้องมือบ่าวนอง เบิ่งครับอืมกบก็ได้เล่นนี่ครับเบิ่งเลย เพิ่นก็บ่บ่ตำขางแพเด้พี่น้องนี่เบิ่งก็บ่ตำขางแพเพิ่นก็อยู่แบบบ่ปากจะบ่บาดเลยได้เรียนแบบธรรมชาติ เพราะว่าก็สิได้อยู่ตามน้ำทงไร่ทงนาเนาะครับเนาะ เบิ่ง ก็จะมีอาหารคะกันไป แต่ว่าเราก็จะให้อาหาร ส่วนมากก็จะเป็นอาหารลดต้นทุนนี่แหละพี่น้องเพิ่นจะกินดีสุด ว่าแต่เอาลงให้เนี่ย กินเลยครับ อู้อู้เบิ่ง ตาอันซ่อนกับโตกบพี่น้องสังเกตเลย จะบ่คือกบเลี้ยงเด้พี่น้องเป็นกบนาเฮาเลยนี่เพิ่นจะออกโต นี่เขียวๆเป็น แนมเบิ่งคือกบนาเลยล่ะพี่น้องเพราะว่าได้อยู่กับ บ่อธรรมชาติเนาะ นี่ครับข้อดีของกระชังบก ร่องน้ำเนาะพี่น้อง ก็สามารถเฮ็ดได้ก็ไต่ห่มไม้จังซี่ได้เลยข้างบนเราก็สามารถ เก็บหมากหน่วยกินได้ข้างล่างก็เฮ็ดเป็นห่มก็บ่ได้ เฮ็ด มากมายพี่น้องบ่ได้เบิด อืมบ่ได้เป็นเบิดงบหลายได้พี่น้องเฮาซื้อตั้งแต่กบพันกบมาลงซื่อๆ นี่ครับข้างตัวฝุ่นบ่าวน้องก็เฮ็ดไปอีก เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ตรงนั้นก็จะมีเพราะว่าเตรียมไว้พี่น้อง เฮาจะเตรียมไว้บ่าวน้องจะเอาปลาปลาเข็งมาลงเนาะครับเนาะ จะเอาปลาเข็งน่ะมาลงก่อน ก็เอาแหนแดงมาลงนำนี่ครับก็มีเด้พี่น้องเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็พากันอยู่นี่อยู่ประมาณ สามสี่ โต เพราะว่าบ่าวน้องอยู่ในกระชังเก่าเนาะครับเนาะมันเพิ่นก็เหลืออยู่หั่นเพราะว่า มันเป็นคนละรุ่นกันกับรุ่นนั้นเพราะว่าตัวนี้จะรุ่นน้อยกว่าบ่าวน้องก็เลยบ่เอาไปลงนำกันเนาะ เพราะว่าเราจะ ให้เพิ่นอยู่คนละหม้องตรงนี้ก็คือจะเอาปลาเข็งนั่นแหละครับในกระชังตัวนั้นจะมาปล่อยลงนี่เลย เราก็จะได้เลี้ยงได้อยู่สองต่อก็คือข้างล่างเนี่ยจะเป็น ปลาเข็ง ปลาเข็งข้างบนจะเป็นกบเนาะพี่น้องเนาะนี่ข้างๆจังซี่เพิ่นก็สามารถเล่นได้ เพราะว่ากบนี่เป็นสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องเฮ็ด เอาไว้ให้เพิ่นมาง่อยนำถ้าอยู่แต่ในน้ำหลายเพิ่นก็จะบ่มีอันนี้ นี่เฮ็ดง่ายๆคือกันพี่น้องนี่กระชัง เวลาเราก็จังไปซื้อกระชังตัวนั้นมาใส่กระชังลอยใหม่เพราะว่าตัวนี้เราจะดึงขึ้นดึงลงดูเนาะครับเนาะเพิ่นขาดแล้วเราก็บ่ต้องเอาไปถิ่มก็คือเราจะใส่จากกระชัง ตัวนี้ให้มีประโยชน์อีกเทื่อนึงครับก็คือเราจังจะโอ้ดนได้พี่น้องใส่กระชังตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีส่วนมันจะขาดเนาะเพราะว่าเราเป็นหยังคือขาดเราดึงดูครับเราเอาปลาขึ้นมาขายเนาะบ่อยๆ นี่ครับ พอดีของกระชังบกกำลังแล้วพี่น้องกำลังเริ่มไปเรื่อยๆ ฟังทางนี้ก็จะค่อยเฮ็ดไป บ่าวน้องก็จะว่าจะเฮ็ดให้เพิ่นสุดนี่ล่ะแต่ว่าตรงนี้จะปล่อยไว้ก่อนเพราะว่าจะเอาผักพายมาปลูกเนาะครับเนาะจะเอาผักพายมาปลูกจะเอาไปทางพุ่น นี่ครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องเข้ามาชมเบิง แบบเฮาเฮ็ดวิธีง่ายๆเนาะก็บ่ได้เสีย งบหลายก็คือเอาตัวเก่าเฮามาใช้ประโยชน์ได้ นี่ครับผมเพียงแต่เฮาจะซื้อตั้งแต่ลูกกบมาลงเนาะเพราะว่าปีนี้กบก็เลี้ยงยากแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ขายดีพี่น้องกบที่จะบ่มีขายเลยเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ